วันนี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี หลักนะครับ วันนี้เราจะมา เล่นโหมดพันธมิตรกันนะครับ เก็บแต้มโหมดพันธมิตรนะครับ มาลองดูว่า มันจะเป็นจังได ไม่ค่อยได้อ่านนะครับคลิปโหมดโหมดเนี้ย เรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่า ก็เคยเคยอยู่เคยอยู่ อันนี้ก็ ถ้าเจอแบบนี้ขออภัยนะครับ ที่ผมไม่ได้กดยอม เพราะมันเป็นช่วงเก็บแต้มนะครับ นอกจากแต้มผมจะเยอะแล้วนั่นแหละ <laughs> หรือว่ามันขาดเกินไปจริงๆนั่นแหละ ผมถึงจะ <coughs> กดยอมให้นะครับ ก็หลักๆเลยอยากจะให้ดูนกวายด้วย ที่ว่ามันล้าง บัฟอมตะได้ไหม อย่างที่เคยรีวิวนะครับ มันล้างได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประดับหรือเป็นบัฟ หรือเว้นแต่บัฟกันตายนะครับ ที่มันล้างไม่ได้ เสียงเด็กออกจะเจียวจ้าวไปสักนิดนึงนะครับ เด็กเยอะมากเลยวันนี้ อ่า ไม่มีโล่ เสร็จแล้วครับ ไม่มีโล่ ก็ช่วงแรกๆอ่ะ สำหรับคนที่พลังยังไม่ถึงสัก สิบล้านอย่างนี้นะ ผมแนะนำให้เลยไปก่อนนะครับ เลยวันที่สามวันที่สี่ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเก็บแต้มนะครับ เพราะช่วงนี้มันมีโอกาสเจอหมด อาจจะไปเจอพวกร้อยล้านด้วยก็ได้นะครับ เพราะโหมดพันธมิตรเนี่ย มันนับแต้มนะครับ บวกลบไม่เกินหกร้อยแต้ม ประมาณนี้นะครับ โอกาสเจอของมัน ก็คือให้พวกโหดๆเขาเลยไปก่อนอะ โอกาสเจอเราจะน้อยกว่านะครับ ยิ่งเป็นไปปลายเดือนช่วงวันที่เท่าไหร่อะสิบแปด สิบเก้าเงี้ย เราจะเจอแบบสูสี มากกว่านะครับ บี ดับเบิลยู ก็ พอได้นะครับ อาจจะมีคำถามว่าผมทำกิราติน่าร่างทองมาแล้วทำไมยังไม่เอามาเล่น คือผมรอทำร่างทองไอตัวผีไฟอยู่นะครับ กำลังสะสมไอ้นี่อยู่ ฟักทอง พอมันใช้ฟักทองแรกนะครับ มาชาโดผมมีแล้วก็ทยอยสะสมชิปอยู่นะครับ จะเอาชิปไว้แลกมาชาโด แต่ใจผมไม่ค่อยชอบมาชาโดอ่ะ เอาจริงๆนะ ผมชอบมูนมากกว่า ก็ว่าจะทำเป็นมูนกับผีไฟนะครับ ยืนคู่กับกิราติน่าครับ จะทันเวลาไหมเนี่ย จะทุ่มหนึ่งแล้ว อีกสิบนาที ก็กะเล่นให้ครบแปดรอบครับ ไม่ต้องถึงสิบรอบก็ได้ เอาแค่ quest มันอะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า <laughs> เอาเจอทีมเดิม ก็ปกตินะครับ ถ้าผมเจอทีมเดิมแล้ว รอบก่อนผมชนะไม่ได้ เจอกันรอบสองผมจะกดยอมให้นะ ถือว่าเป็นแบ่งแต้มกันไปครับ ผมไม่ใช่คนหวงแต้มครับ แต่ถ้าเจอกันรอบสาม ผมก็ต้องกดนะ <laughs> สลับกันไปครับ ก็ช่วงวันนี้เห็นหลายโพสต์นะในกลุ่มอ่ะ อาจจะบ่นๆนิดนึง ว่าเจอแต่แบบ โหดๆเยอะๆมากมายก่ายกอง ก็อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่ามันนับที่คะแนนนะครับ บวกลบ หกร้อย เจอกันได้หมดนะครับ ภายในหกร้อยแต้ม อืม เริ่มหนืด เริ่มหนืด เก็บแต้มนะครับ อันนี้เก็บแต้ม ขอไปไวหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว เหลือสิบนาที อ่า ยังไม่เจอ master นะครับ อ่า ผมจดชื่อไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอรอบหน้าผมกดยอมให้นะ ก็คือเวลาเจอกับ พลังห่างกันจะเยอะประมาณนี้ครับ อย่าเพิ่งรีบกดยอมนะครับ เผื่ออีกฝั่งหนึ่งเขาจะยอมให้ อ่า นี่เจอกันพอดี แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบกดยอมนะครับ เผื่ออีกฝั่งเขามีน้ำใจกดยอมให้นะครับ แบ่งๆแต้มกันไปประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะหวังให้เขากดยอมทุกรอบเลยมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะเขาก็ต้องเก็บแต้มเขาเหมือนกันนะครับ อืม อ้าว ผมกดไม่ทัน <laughs> เหลือกี่รอบ อีกสามรอบ อีกรอบหนึ่งครบแปด น่าจะทันอยู่ครับ เหลืออีกเก้านาที อ่า เจอ master แล้ว มีใครใส่ประดับโอโอมาไหมเนี่ย อ๋อผมก็ไม่ได้ใช้อันติ อันติของลูกวายนะครับ ที่มันจะไอ้นี่ ที่มันจะล้าง บัฟอมตะได้นะ เป็นเฉพาะอันติของนกวายครับ แหมเจอฝาแฝดซะด้วย <laughs> ฝาแฝดเลยครับ <laughs> โหดครับ อนาคตไกลครับ เล่นเลยครับทีมมืด เล่นได้หลากหลายครับ ผมก็เล่นทีมมืดมานานแล้วนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ยังไม่คิดจะเปลี่ยนด้วย เจอสายโหดนะครับ มาสเตอร์สี่ร้อยกว่า ไอ้อะสามสิบล้านซะด้วย คูป้าครับคูป้า โอ้เสียงดังมากเลย อ่ะผมไม่กดยอมนะครับ บอกก่อน <laughs> เอาลืม ปลดโล่ไอ้ยะ งั้นเราต้องเผามันก่อน เผาเข้าไปหนึ่งดอก เพิ่งสังเกตแซดไททันนะเนี่ย เสียงอะไรมันร้องวิ่งวิ่งวิ่งน่าจะเสียงแซดแล้วมั้งเนี่ย ล้างก่อนล้างก่อน ลด เอ ที เค ก่อน skill Z บังเข้าไป ก่อนตายครับ skill Z ซ้ำเข้าไปอีกทีนึง ก่อนตายครับ เหลือแต่ skill มังกรยิงมันไปก่อนให้ตาย ตายไปแล้วหนึ่งตัว แล้วเราก็ตีหัวเข้าบ้านครับ เผาเข้าไป ตาโล่เหรอ อียะมิววายซะด้วย เสียงแซดจริงๆครับเมื่อกี้ ลดไปก่อน ตีมังกรดีกว่า ให้กีฬาเดน่ามันตายไปก่อน skill Z มังเข้าไป ไม่ตายอีก แม่เจ้า งั้นเราใช้ skill ไฟฟ้าก่อน แสดงว่าเขารู้ทันว่าผมจะ ยิงเขา อ้าวโอ้โหเราเน่าไปแล้วครับ เสียเหลี่ยมเลย เสียเหลี่ยมเลยแม่ <laughs> พลาด พลาดอย่างแรง มุดกันหมดเลยครับ ขอบอก มุดไปไหนกันหมด เก็บมันตีไว้ก่อน เหลือตัวเดียวผมไม่กดยอมนะครับกำลังสนุก ตายไหมล่ะ เงียว <laughs> ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้น อุ้ย ลองดูครับ ลองดู ลองดู ไม่ติดสถานะจริงๆด้วย เรายิงพิษไปก่อน อย่างที่บอกครับ ผมไม่กดยอมนะครับ <laughs> นี่มีเขามีโฮโอด้วยนะ เซตโฮโอ ล็อก ulti เราใช่ไหม เราเด้งเลือดก่อน skill Z แต่เราก็ใช้ skill นี้ สับขาหลอกครับ เราสับขาหลอกครับ เขาเด้งเลือดไม่ได้ครับ สบายเราครับ ตายไหม ยังไม่ตาย ตายไหม ยังไม่ตาย ใส่เกราะก่อนครับ ลด เอ ที เค เข้าไป เราก็กางปีกเหมือนเดิม อย่าช้าสิครับ <laughs> ตายไหม ยังไม่ตายครับ เอาหมาดำเราไปแล้ว ขอยิงอีกสักทีก่อนนะ โอ้ยิงไม่ได้ ติดชา เฮ้ย กลางนี่ก่อนกลางนี่ก่อน กลางไปอีก ยิงเข้าไป อืมเกือบตาย ลด เอ ที เค ไปก่อน ลดได้ไหมไม่ได้ กลางไปอีก ตายไหมไม่ตายอีกครับ โอ้ย เหนียวแน่นนึบ โอ้ยเราเซโทโอด้วยนี่หว่า สงสัยเราจะเลี้ยวซีมากองดองไปแล้ว ลองเป่าสักทีสิ ตายไหม ไม่ตายอีก สงสัยจะยันหมดเวลาแล้วครับแบบนี้ อ่าใช้อันติไม่ได้ด้วย เขาไม่ติดพิษอีกต่างหาก เฮ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยว สร้างโล่ครับ เราเล่นอย่างนี้ก็ได้ ไม่ติดพิษอีก อืม เขาไม่ติดพิษเขาไม่ติดพิษ คุ้มราคาครับอัลต้าเนคอสมา ก็คงจะสู้กันหมดเวลาครับรอบนี้ ไม่ติดพิษแล้วก็ตื้อยิงเข้าไป <laughs> พิษทำอะไรเขาไม่ได้ เราก็ใส่ skill มืดเข้าไป เขามีเกาะเราก็มีเกาะครับ แต่เรายิงได้ครับ กัดเข้าไป หนึ่งดอก กัดเข้าไปอีกหนึ่งดอก สร้างเกาะอีกทีหนึ่ง <laughs> เกาะสองชั้นแล้วครับ อืมละเว้นเกาะซะด้วย กัดเข้าไป กัดเข้าไป สู้ๆ สร้างเกาะก่อน <laughs> ทันไหม ไม่น่าทันนะ ผมเตรียมใช้ skill Z ดีกว่า ทันไหม หมดเวลา เย้ <laughs> หัวหมอครับผมหัวหมอครับ อ่าทีมสุดท้าย โอ้โห แม่เจ้า นี้เรายิง ยิงตัวนี้ก่อนดีกว่า ยุ่งยาก เดี๋ยวยุ่งยากทีหลัง แล้วทีมนี้นะครับที่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นทีมผีนะ ล้างได้ครับเรามีเป็ดเราไม่กลัว บัฟก่อน แหมติดโล่ซะด้วยนะ ฮึม เอาอะไรก่อนดี ยิงไปงี้ เพราะเราเตรียมจะฆ่ามันครับ แล้วทั้งหมดตัว damage ก็คงจะหมดแล้วครับ ยิง fairy เข้าไป หลบหลีก ไม่ตายอีกใช่ไหม ยังไม่ตายอีกใช่ไหม เราไม่มี skill หมู่เนาะ เสียดาย ติววิววิววิว เราก็ยิงตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปเก็บบี้ทีเดียวครับ เก็บบี้ทีเดียวเลยบี้ร่างทอง อ้าวไม่ติดพิษยุงเหรอ ไอ้ยะผมเพิ่งรู้นะเนี่ยบี้ไม่ติดพิษยุงเลย อืม เออผมเพิ่งรู้เนี่ยบี้ร่างทองไม่ติดพิษยุงนะ เออว่ะ ดีแล้วที่เจอขอบคุณมากครับ เราก็ยิงแมลงเลยเพราะเราชนะธาตุคูณสี่ <laughs> โอ้ไม่ทันเวลารอบสุดท้าย อ่า ก็คงจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม